เราต้อง แทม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 แท
แตนเตอร์แดนเราเปิดให้แตนเตอร์แดน
ม แทมแทมแทม คือ
หืม
ใช้ได้ใช้ได้เน็ตใช้เน็ตได้เครื่องเดียวไงอ่า รอ เอฟ ซี เข้ามาทักทายแล้วป๋าก็ดูด้วยนะคะว่ามีคนเข้ามาชมหรือยัง
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล มีเข้ามาดูแล้วคือป๋าใช่ไหม
อย่างพี่พรชัย
ป๋าเลยป๋าดูเลยป๋าดูเลยดูซิว่า เอฟ ซี เข้ามาทักทายหรือยังอยากเห็นคอมเมนต์อยากเห็นคอมเมนต์ ทักทายไว้สดฮวงจุ้ยเที่ยงวันจากกวางโจว
อ่ะมาละ
มาแล้วคือตอนนี้นะคะเอ่อเราเวลาที่กวางโจวจะเร็วกว่าที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เอ่อ แล้วก็ เรามา คุยกัน
อืม
เรื่องฮวงจุ้ยล้วนๆพรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดอีกตอนเช้าซึ่งเราจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูว่าเขา
ผมช่วยล้วน
ที่ที่ที่เนี่ยคือเขาก็หายใจ
ๆอืม
ลมหายใจเขาเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่เนี่ยทุกอย่างก็จะแบบ
อืม
คือผมทำฮวงจุ้ยฉันทำฮวงจุ้ยหลานฉันทำฮวงจุ้ยฉันมีแต่ฮวงจุ้ย
อืม
อย่างนี้เลยคือแบบว่า จัดกันไปฮวงจุ้ยเน้นๆอ่ะฮะสั่งได้ค่ะสั่งได้มีอะไรอันนี้
อะไรครับอันนี้ไลฟ์เลยสดสด
อะไรไลฟ์ไลฟ์อยู่ใช้อยู่สดสดเพราะฉะนั้นคือเออไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดอะไร
สด สดมากๆมีมาลงแมลงก็ไล่กัน เห็นเห็น
ธรรมชาติอะไรคะคาราเมลแมคเกโต้ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ร้านร้านโปรดของอาจารย์
ร้านกาแฟร้านร้านโปรดท่านอาจารย์อืม
คือเมื่อเช้าลงรายการไปแล้ว
อืม
เป็น อี พี ที่สองที่เป็น
อืม
ร้านอาหารที่บอกว่ามาปุ๊บท่านอาจารย์ต้องมาที่นี่อ่า
เออ เราก็เรายังไม่รู้เลยว่าโรตีบอยมันมาก่อนหรืออันนี้มันมาก่อนโรตีบอยนะ
อืม
ใช่ไหม
เออใช่
นี่นี่มีมีมีเด็กแว้นแอบ้แซว
โอ เด็กแว้นให้เฮ้ย what's up what's up เฮ้ยโย่เจอเด็กเจอเด็กกวางเจา
เดี๋ยว แรปเปอร์ของเจ้า ตกใจหมด
โอเคตกใจหมดเลยอ่ะแล้ววันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการทำฮวงจุ้ยอุปกรณ์แล้วกันป๋าเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่
เออ อ่าอ่าอ่า ได้ได้
จะบอกว่าท่านอาจารย์มาหาให้ลูกศิษย์แล้วกันนะ
คือ มันต้องเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
ข้อดีของของคนคนจีนนะเรียกว่าคนคนที่เขาหัวการค้าเนี่ย
อืม
มันก็ดีกว่านะป๋าเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งเอาไว้เปรียบเทียบแล้วกัน
ค่ะ
ตาโตรู้จักไอเยติมั้ย
รู้จักสิคะแก้วที่มันเก็บความเย็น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 อ่ะ
เออ ไอ้แก้วนั้นนะนะ ต้นกำเนิดมันมาจากเมืองไทย
กระติกน้ำ
เออ
กระติกน้ำบ้านเราที่เอาหิ้วไปทุ่งนานั่นแหละ
ใช่ใช่ ถูกฝรั่งเนี่ยสองคนนะเพื่อนกันที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ย
อืมอ่าอืม
มันมาเที่ยวเมืองไทย
จ้ะ
แล้วมันเห็นกระติกน้ำ
เอ้ยมันเลิศอะไรขนาดนั้น
แล้วมันชอบมาก เออแล้วเขากลับไปอเมริกาเขาสั่งไปขายขายหมดเลย หลังจากนั้นปุ๊บเขาออกแบบ
คือ อืม
แล้วเขาสั่งให้คนไทยอ่ะเขาติดต่อโรงงานนะ
อืม
ให้ทำตาม
ดังเลย
ทำไม่เป็น อันนี้อันนี้คือข้อเสียของคนไทยทำไม่เป็นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนวิธีคิด
คือเรา อืมเพราะว่ากระติกที่คนไทยทำมันคือพลาสติกแล้วก็บุโฟมแล้วก็มีพลาสติกข้างนอกคลุมมาอีกทีนึงแต่ทีเนี้ยเราจะต้องทำให้มัน
โฟม เออ
go inter ยังไงมันก็เลยจะต้องมี
เออ แล้วคุณภาพดีขึ้นอ่า
เอ่อไทเทเนียมอะไรก็ว่าไป
มันจะเป็นพลาสติกนั่นแหละแต่ว่าพลาสติกดีขึ้น
อ่า
วัสดุดีขึ้นรูปแบบสวยงามขึ้นเขาก็ออกแบบมันก็มาปรึกษา
ค่ะ อืม
คนไทยไม่ยอมทำนะ
คืออย่างหนึ่งตาโตเคยสงสัยว่าเฮ้ยประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่มีไอ้พวกกระติกอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านู้นตั้งแต่แรกคือเมืองเขาอะไม่ใช่เมืองร้อนอย่างของไทยกระทั่งที่เราไปเที่ยวไหนตอนไหนไม่ว่าจะไปอินเดียเขาก็ไม่มีการทำน้ำแข็งนะป๋า
อืม อืมไม่ไม่ร้อนใช่ ใช่ มีกระติกถ้าไม่มีขายมีบ้านเรา
เออเขาก็ไม่ค่อยทำน้ำแข็งเขาไม่ค่อยกินน้ำแข็งกัน
นั่นแหละ เออ อ่ะสุดท้ายเขาคุยกับคนไทยไม่รู้เรื่องเขาเลยไปคุยกับคนเวียดนาม แล้วเวียดนามก็บอกโอเคจะเอาแบบไหนสั่งมาเดี๋ยวทำให้จนจนกลายเป็นเยติทุกวันนี้
เล่าแล้วเจ็บ
เจ็บใจก็คือเหมือนกันทำไมบางอย่างเคสบางอย่างเนี่ยที่ท่านอาจารย์ทำสมัยก่อนเนี่ยถึงไม่สามารถทำที่เมืองไทยได้เพราะว่าคนไม่มีความรู้ สองคือเวลาสั่งให้ทำอะไร ที่มัน
คิดตรงเกินไปไงไม่คิดที่จะดัดแปลงหรือ
เออ แปลกแปลกแปลกอย่างเงี้ย
แล้วก็เวลาที่ เป็นอีกอย่างหนึ่งคือพอคิดดัดแปลงได้หรืออะไรได้ก็จะแท็กติกเยอะมีทริคมีเขาเรียกว่าอะไรนะตุกติกอ่ะเออตุกติกพยายามที่จะแบบ
อืม อืม เออตุกติกบ้างหรืออะไรเยอะแยะ
ให้มันไม่ถูกต้องอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยสมัยโบราณที่อาจารย์ออกแบบเคสต่างๆเนี่ยก็เลยต้องมาเป็นว่าต้องมาจ้างให้ที่เมืองจีนเขาทำให้
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็เลยเป็นที่มา
ค่ะ
ว่าเวลาท่านอาจารย์จะเอาเคสหรือจะสั่งทำเคสอะไรเนี่ย
อืม
ท่านอาจารย์ก็ต้องกลับมาที่เมืองจีนแล้วก็ก็มาสั่ง
ค่ะ อ่า
เที่ยวนี้เราก็ก็ก็มานอกเหนือจากหนึ่งคือวัตถุประสงค์หลักคือแต่งรีสอร์ท นะ
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะคะ
อ่ามาอัปเดตฮวงจุ้ยนะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาทำไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลเป็นยังไง
อ่า ถูกต้อง
รูปแบบเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเพื่อพิสูจน์ว่าฮวงจุ้ยเขาเนี่ย
อืม อืม
เข้าใจจริงไหม
เอฟ ซี ตัวยงชื่อพรชัยบอกว่าเยี่ยมยอดมากครับ
เนาะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมตลอดเลย
บอกตรงนี้เลยก็ได้นะลุกลุกขึ้นมาบอกเลย
<laughs> เอออ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็มีทีนี้อย่างอย่างอย่างเมื่อเมื่อเช้าเราก็ไป survey มาส่วนหนึ่งแล้วท่านอาจารย์ก็ก็บอกว่า
อืม
จริงๆอะคนที่เข้าใจฮวงจุ้ยจริงๆอะ
อืม
ที่เมืองจีนนะไม่ค่อยเหลือละ ส่วนใหญ่เนี่ย หนีตาย ออกไปหมดเลยแล้วก็ไต้หวันก็เชิญตัวไป
อืม ค่ะ อืมอืม
อ่าก็ไปที่ฮ่องกงไปที่เมืองเมืองไทย
ค่ะ อ่า
นะไปที่มาเลไปที่สิงคโปร์หมด
ค่ะ อือฮึ
นะคนที่อยู่ที่เนี่ยก็ต้องหลบหลบซ่อนๆ
ค่ะ
ตำราหลังต่างๆก็โดนเผาโดนทำลายทิ้งเพราะ
หรือที่มีก็คือของปลอม
เออเพราะว่าช่วงสมัยเลดการ์ดอ่ะ โหรุนแรงมากนะคือมันเป็น
ใช่เขาโละหมด
มันเป็น มันเป็นยุคที่ลำบากอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดพ่อแม่ตัวเองยังจับ
เพราะฉะนั้นคือ
คุณอุดมการณ์ยิ่งใหญ่แล้วคนเนี่ยพอมันมีอำนาจมันบ้าอำนาจ
แล้วก็กลัวว่าใครจะมาล้มตัวเองเพราะฉะนั้นพวกหมอดูฮวงจุ้ยหรือว่าพวกที่ปรึกษาฮวงจุ้ยอะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม จะต้องหนีไงก็ต้องเงียบๆแล้วก็ไปเป็นชนชั้นแรงงานไปเป็นอยู่แบบโลโปรไฟล์
หนีไม่
ไม่แสดงออกอะไรอย่างเนี้ย
คือถ้าอยู่นี่คือ
ตาย เออ
แล้วไม่ใช่ตายคนเดียวคือทั้งตระกูล
ใช่ก็คือเขาก็เขาก็ชอบหาว่าเป็นเป็นมี
เพราะว่า เดี๋ยวจะสืบทอดกันมา
มีแนวคิดที่เป็น
อืม
อคติต่อระบบการปกครองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเขาก็เอาละอันนั้นอันนี้เวเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีมีหัว
อืม
แล้วก็หางมันก็ไม่มีมันก็ไม่ครบกระบวน
ค่ะ อืมอืม
เหมือนเหมือนตำราตำราวิทยายุทธอ่ะ
อือฮึ
ก็ได้มาครึ่งเล่ม
ค่ะ
อีกครึ่งเล่มก็แต่งใหม่
เขียนขึ้นมาเอง
เออแต่งใหม่โดยความรู้ของคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่ไม่เชี่ยวชาญ
เออ ซึ่งมันก็ไม่ใช่รู้จริง
เออเพราะฉะนั้นบางอย่างมันหลักการเนี่ยเวลาดูพื้นเผินเนี่ยเหมือนมันจะใช่
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าเนื้อในหรือว่าการปฏิบัติมันก็ไม่ได้ตรง เนี่ยอย่างที่ที่วันนี้ที่อาจารย์มาดูก็คือ
อืม ค่ะ
ตอนแรกเราก็ดูว่ามันเป็น concept ฮวงจุ้ยแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยึดถือไม่ไม่ได้เคร่งเคร่งครัดเท่าไหร่
อืม ค่ะค่ะ
นั้นมันก็เลยมีการเสียหายมีการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไป
คือเขาทำเท่าที่รู้พอรู้พอทำออกมาเสร็จแล้วอ่ะดีก็ดีไป
อืม อืม
ก็ใช้ต่อกันพอไม่ดีเสร็จก็คือเจ๊งอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
เออเสียหายไปอย่างเงี้ย
เออหรือเนี่ยที่จะ
เขาเรียกว่าเหมือนก็ต้องคอยเรียนรู้คอย
อัปเดตเรื่อยๆหรือเหมือนตึกหมายเลขศูนย์อย่างที่เราบอกอ่ะ
เออ ค่ะ อืม
เนี่ยความความรู้คือรูปทรงโอเคแต่ชัยภูมิไม่โอเค ปรับไม่เป็น
เอามาใช้ไม่ได้ประโยชน์
ก็เลยเสียหายถูกถูกต้อง
ค่ะ อืม
นะอ่ะทีนี้เราก็มาเช้านี้พอเราตรวจฮวงจุ้ยเสร็จก็มาเดินช้อปปิ้งอีกนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ก็มารีวิวหรือว่า
อืม ค่ะ
มาดูของที่สั่งไว้ของที่ที่ที่เคยออกแบบไว้
อืม ค่ะ
ก็มีอันหนึ่งน่าสนใจมากป๋าก็เลยบอกว่าขอมาก่อน
คือ นี่
ดินสอ
ซึ่งท่านอาจารย์จะต้องดินสอจะต้องผ่านวิธีไขกวง
เออเดี๋ยวต้องเอาไปทำพิธี
ค่ะ
นะ
นี่
ประจุพลังก่อน
จะใหญ่ไปไหนนี่คือเหวินช่างระดับโลก <laughs> นี่
เขาบอกว่าใช้ตั้งแต่ปหนึ่งปหนึ่งยันจบมหาลัย
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลย
เออตอบด็อกเตอร์ไปด้วยเลยแล้วกันเอา
อ่าแล้วก็ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้อยู่ที่รูปรูปแบบดินสอมันเป็นรูปแบบของเหมือนช่างแล้วแต่ว่าประเด็นมันคือนี่ที่ที่คำที่ออกแบบ
ค่ะ อืม
เนี่ย
นี่
เออ
อ่ะ
แต่ว่าดินสอของจองหวน
ปะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ก็คือจะต้องเป็นจองหวนได้ทั้งหมด
จองหวนเออเนี่ยก็ดินสอของจองหวนนั่นแหละ
อ่า ค่ะโอ้โหใหญ่มาก
นะ พูดเป็นภาษาจีนไม่ได้เดี๋ยวสำเนียงผิด
ขอภาษาจีน ช่วงหัวเจี้ยนปี เฮ้ยได้ด้วยเว้ย
โอ้ไม่ใกล้เคียงเลยครับ
<laughs> เออเสียงซาวมาแล้วเออประมาณนี้นะนี่แบบว่า
ไม่ได้อะไรเลย เออเออเอามามาว่าจองหวนนั่นแหละ
ฮะ อ๋อจองหวนเทียนปี้
เออปี้ปี้
อ่าก็จองหวนเทียนปี้เออ
เออ
เออเทียนปีไม่ไม่ต้องใช้จมูกให้มันมากเออจองหวนเทียน
เออ ดินสอ ดินสอของจองหวน
เออจ้า
นะก็อันนี้เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งซึ่งท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเอาไปใช้ทำเหมือนช่าง
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เหมือนช่างเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
รูปแบบเนี่ยมันไม่ได้ตายตัว
อืม
มันมีหลายเวอร์ชันอาจารย์เคยมีเคล็ดหลายตัวที่เกี่ยวกับเหมือนช่างเราไม่จำเป็นนะแบบแบบ
ค่ะ อืม
simplify หรือแบบง่ายๆเลยที่สามารถทำได้ทุกบ้านอาจารย์บอกไว้กรณีที่ลูกศิษย์อยู่เมืองนอก
อ่า
เราไม่สามารถหาอุปกรณ์อะไรได้เนี่ย
ถูกต้อง
เราก็หาต้นต้นต้นไผ่กวนอิมสี่กิ่งใช่ไหมดินสอเหลาแหลมสี่แท่งอ่า
ไผ่กวนอิม ค่ะอืม สีด้ามเป็นดินสอไม้อะแบบเนี้ย
แล้วก็โคมไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็สามารถทำเหมือนช่างได้แล้ว
โคมไฟอย่างที่เราใช้อ่านหนังสือเนี่ยไปก่อน
อืมอันนั้นคือแบบง่ายๆ
อืม
อาจารย์สอนเพื่อให้เป็นความรู้สำหรับลูกศิษย์ที่อยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไกลๆยังทำอะไรไม่ได้ปรับฮวงจุ้ยบ้านยังไม่ได้ก็แค่ตั้งแค่นี้
อืม ค่ะ อืม
ก็ประสบความสำเร็จแล้วชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า ค่ะ
ความสำเร็จในการงานก็จะเยอะขึ้น
อืม
อ่าสติปัญญาในการเรียนหนังสือก็จะมากขึ้นอันนี้คือเบสิก
ถูกต้อง ค่ะ
สามารถตั้งได้หมดเลยอย่างโต๊ะเด็กๆเราก็ตั้งที่โต๊ะหนังสือได้
อืม นี่เลยน้องตั้งไป
อ่า
อ่า จะจะหาคุณจะไปหามาตั้งอย่างนี้ก็ได้นะหาหาหาขา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่า
อ่าตั้งหรือจะวางใส่แก้วตั้งอ่า
อ่ะ ทีนี้ แก้วก็ได้เออทีนี้อย่างที่ป๋าบอกทีนี้พอเป็นเหมือนช่างจริงๆอ่ะเวลาเราจัดบ้านเราแต่งบ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าจะให้มันสวยเนี่ยท่านอาจารย์ก็หาวาไรตี้มาเยอะแยะเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าของท่านอาจารย์เนี่ยจะเป็นรุ่นๆไปหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีก
อืม จ้า หมดแล้วหมดเลย เออไม่มีย้อน
อย่างสมัยอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็มีพู่กันที่เป็นคริสตัล
ใช่ ใช่ค่ะ
สีเงินสีทอง
อ่าฮะค่ะ
อ่า
หรือกระทั่งหลิวหลี
หลิวหล
ที่เป็นแบีบสีขาวหรือกระทั่งหยกขาว
หยกขาวอัญมณีนะที่เป็นอัญมณีก็มี
อ่า อืม ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยท่านอาจารย์ก็ออกแบบมาเป็นลูกคิด
ใช
ลูกคิดห่ยกขาว
อานั่นก็ได้อีก
ตำราหยกขาว
เออ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ม้วนตำราหยกขาวก็มีหรือกระทั่งที่เป็นชุดแจกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีชุดแจกันที่เป็นเหวินช่างอ่าอันนั้นนั้นก็เป็นเหวินช่างคือมันสามารถใช้ใช้ของเหล่านี้
อืมถูก อืม
แทน ไผ่กวนอิม
ค่ะ
อ่ากับโคมไฟในกรณีหรือเอามารวมกันในกรณีที่อยากให้บ้านมันสวยงามขึ้น
ได้ อืม ถูกต้อง
อ่าจัดแล้วดูดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็พยายามหาวาไรตี้ให้ให้พวกเราได้สามารถทำเหมือนช่างได้
ใช่ จบเป็นรุ่นๆไป Limited Edition
เออ limited รุ่นไหนมีก็ก็ดูได้ว่าเงินแก่แค่ไหนอ่ะอืม
ค่ะ อืม โอ้ที่บ้านตั้งอะไรเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกๆอ่ะ
เออ ทีนี้มาพูดถึงเหวินช่างเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียวอย่างน้อยในบ้านหนึ่งเนี่ยนะ
อืม สามแล้วอ่ะ
อา
ปกติมีหกเต็มที่
อ่าหกเจ็ดด้วยทำนะเออเนี่ยมันก็มีหลายตำแหน่งไง
เจ็ดแปดด้วยอ่า เออ อืม
ฉะนั้นบางครั้งตั้งซ้ำกันมันก็ดูเชย
เออเหมือนบางบ้านอ่ะตั้งไผ่กวนอิมแล้วพร้อมชุดเนี่ยเป็นป่าเลย
เออนั่นแหละมันก็รกเกินไปใช่ไหมเออ
ทุกทิศเลย
อย่างทีมงานเองอย่างบ้านป่าอย่างเงี้ยบางตำแหน่งเราก็ใช้พู่กันคริสตัล
ค่ะ มันเป็นศาสตร์และศิลป์
เออบางตำแหน่งเราใช้ชุดเครื่องเขียน
ถูกต้องค่ะ
นะ บางตำแหน่งเราใช้ลูกคิด
อืม
อ่ะก็
ถูก
adapt ไปนะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะแต่ว่าอันเนี้ยอาจารย์จะเอาไปประจุพลังให้แล้วก็เอาไปให้พวกเราบูชา
ค่ะ ถูก
วันที่เก้าเดือนเก้า
ขอเวลาประจุพลังก่อน
เออมาก่อนได้ก่อนนะเพราะมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
มา วันที่เก้าคือวันเสาร์ที่เก้าเดือนกันยานี้แล้ว
เออก็ไปเรียนรู้ด้วยที่ที่เคสที่ห้องเคสไปติดต่อที่นู้น
อ้าวคุณก็รีบไปโอ้โหสงสัยห้องเคสถล่ม
เออ ก็ไม่รู้ว่ามีแค่นี้มีจำนวนจำกัดอะใครไปก่อนก็ได้ก่อน
มีเท่านี้ เออเท่านี้คือเท่าไหนเนี่ยก็คือพยายามจะไปให้มากที่สุดแล้วแหละ
เออนะผลไปเท่าไหร่ก็ก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าไม่เยอะหรอก
อ่ะ ได้เท่านั้น ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ทำมามากมายอ่ะ
อืมก็ไม่ได้เน้นเรื่องนั้นแหละแต่ว่าเอาเป็นเคสให้ลูกศิษย์ได้ใช้นะ
ค่ะอ่ะ
แล้วก็เนี่ยอย่างตามคำนั่นแหละ
จองหวนแคนปี้
ก็ เออได้เป็นตองหวน
อ่ะ
อืม
โอเคมา
อ่ะทีนี้อีกอันหนึ่ง
อุ้ยนี่น่ารักดูดิเป็นยางลบด้วยจริงๆของแท้
เออ มียางลบด้วย นะ
อีกอันหนึ่งเอ๊ะเมื่อกี้หนุ่มเด็กน้อยกวางเจาไปไหนอะ
อีกอันหนึ่ง ไปไหนนะไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวให้มาปิดท้ายเดี๋ยวให้ไปปิดท้าย
ไม่เกี่ยว นะ
อ่ะ
ก็ในเดี๋ยวย้อนกลับไปในส่วนของเหวินช่างนะท่านอาจารย์บอกว่าในยุคเก้าเนี่ยจำเป็นต้องทำเคสเหวินช่าง
ค่ะ จำเป็นมาก
นะครับ อ่ารวมกับในตำแหน่งที่ประสานหนึ่งสี่แล้วก็ใช้อัญมณีใช่ไหม
หนึ่งสี่ อืมอืม
อ่าที่เป็นเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นน่ะถ้าอาจารย์สอนเอ่อป๋าก็สอนในหลักสูตรเร่งรัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจารย์บอกว่าต้องทำเพราะว่า
ต้องไปถาม
พลังมันน้อย
แล้วถ้าจะทำสงสัยต้องให้มาถามทีมงาน
เออซึ่งทีมงานหรือว่าคนที่ถ้าอาจารย์ตรวจบ้านไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เคสนี้ไว้ให้
ต้องมาถาม อืมอืมอืมค่ะ
นะครับอันนั้นนั้นจำเป็น
เราเรียกอุปกรณ์การทำฮวงจุ้ยค่ะป๋า
อ่า
อืม
ทีนี้มาถึงของอีกชิ้นหนึ่งถ้าอาจารย์ก็ไปหามาให้เนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็นของที่เอาไว้ติดหน้าประตู
เนี่ยหากันยากเย็นนักหนา
ใช่เพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยชอบมาถามว่าพอเข้ามาแล้วเปิดโซนกวนมาแล้วต้องเจออะไร
ถูกต้อง
อันนี้อันนี้คือรูปที่เป็นมงคล
อ
เห็นไหมสวยงามไหม
ืมสวย
แล้วแล้วสีเนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับยุคเก้า
พอดีพอดีเลยสีม่วง
อ่า
อืม
ภาพเป็นภาพที่มองเข้าไปแล้วลึกๆอย่างเงี้ยเวลาเราติดอย่างเงี้ยพลังมันจะถูกดึงเข้ามา
ค่ะ ในบ้านเรา
ในบ้านเราแล้วก็มาค้างอยู่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นรูปเนี้ยเราจะใช้แทนหรือว่าใช้เสริมกับหมายเลขแปดเก้าก็ได้
อืม
นี่ นะเออ
<laughs>
แอบดูนะแอบดูเด็กเด็ก
อ่าฮะ
เด็กกวางเจานะ
ถูกต้องมา
อ่านี่เป็นทุ่งนะครับภาพที่ที่เราให้หากันหรือว่าที่เราบอกว่าต้องใช้ในการติดที่โซนกวนหน้าบ้านเนี่ยก็คือภาพที่มองแล้วเป็นมิติลึก
อืม
สามารถดึงพลังเข้ามาได้
นะ
ลึกๆเป็นดอกไม้
ค่ะ
หมายถึงความสุขสดชื่นพลังชอบดอกไม้พลังชอบสีสันอันนี้หมายถึงพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็
คือมัน เข้ามาอย่างนี้เลยพอเปิดปุ๊บพลังมันเห็นปุ๊บมันก็วิ่งเข้ามา
เออพลังมันก็จะ วิ่งมา อ่าแล้วมันก็จะค้างอยู่ในบ้านเรา
อืม
อันนี้มันจะแก้ไขได้หลายอย่าง
มันบอกด้วยว่าเป็นเวลาแห่งยุคเก้า
อ่า
มันเป็นเวลาแห่งยุคเก้า
เพราะนั้นเรามาเที่ยวนี้ตามโรงแรมทุกโรงแรมเห็นไหม
ครับ
หรือแม้แต่ในเมืองทั่วไปตามถนนเนี้ย ใช้ดอกไม้ม่วงหมดแล้ว
ใช่
เออเออนะ
ถูกต้อง
อ่า เน
เด็กกวางเจากระซิบนะ
นะเด็กวางเจ้าอาทิตย์นะ
<laughs>
อ้าวอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเดี๋ยวท่านอาจารย์จะเอาไปทำพิธีแล้วก็ประจุพลังให้นะ
อ่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นเคสที่ขายพิเศษเฉพาะวันที่เก้าเดือนเก้านะ
ค่ะ
ถามว่าวันเดียวก็หมดแล้วล่ะนี่แย่งกันหัวล้างข้างแตก
อืม นี่ไงบอกว่าชอบจังสวยค่ะชอบจังสวยมีแค่วันที่เก้านี้อีกแล้วเหรอ
ติดทุกบ้าน อ่า เออ
แค่วันที่เก้านี้อีกแล้วนะทุกคน
หมดแล้วแหละเพราะว่ามันก็หมดละ
ก็ limited edition เหมือนเดิม
วันนั้นวันนั้นคน อันนี้ป๋าบอกเลยจำนวนคนที่ไปเรียนมากกว่าจำนวนของที่มีอ่ะ
หัวล้างข้างแตกล่ะ เอา
อ่ะมันจอออนไลน์นะ
จองออนไลน์จองออนไลน์
ไม่รู้ละ เออต้องมีเออต้องมีทักทายนะอ่าไม่เป็นไรเราบอกไว้เพื่อความตื่นเต้น
ใช่ต้องทักต้องมีทักมาเอาไม่เป็นไรลองก่อนลองก่อน เอามาให้เลือกสองอย่าง
นะ จริงๆเราก็ห้ามจองนะต้องไปซื้อเองดีกว่านะเออ
บอกด้วย
ว่า
ต้องบอกกับ เอฟ ซี
ค่ะ
ที่ทำมาโดยตลอด เวลานี้เข้ายุคเก้าแล้วอย่าประมาท
อือฮึ
อืม
เนี่ย
เป็นห่วงตลอด
ทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ยทั้งชุด
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เพราะว่ามันคนละเวลาพลังมันคนละตัวกัน
เออ
อาจารย์พูดทุก
นะ
ยกเว้นอย่างเดียว
เช้า
เออ
คนที่มีแซกีอันนั้นก็
อ่
เออ
ยังสบาย
า
เออ
ค่ะ
แต่ถ้าทำได้ถูกมันก็จะเป็นเบิ้ล
อืม
อ่า
เพราะนั้นอย่าประมาทการเรียนรู้เนี่ยคอร์สเร่งรัดมันก็เป็นตัวช่วยทำให้ได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
อืม
อืม
การทำแซกีนี่มันเป็นที่สุด เพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่อาจารย์ทำให้เนี่ยมันมันมีที่มาดั้งเดิมอยู่แล้วแต่พวกเราเองเนี่ยยังยังยังไปไม่ถึง
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นกัน
อืม
ค่ะ
นะเพราะนั้นอย่าประมาทเตือน
ค่ะ อ่าค่ะ
นะ
นะเป็นห่วงลูกศิษย์ตลอดเวลาเตือนทุกเช้าทุกคน
นะ อ่า นะ อันนี้สำคัญนะ
อืม
ควรอย่างยิ่งที่จะติดไว้ประตูหน้าบ้านมองเข้ามาเห็นเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วแถมข้างหลังนี่สามารถติดซองแดงได้ด้วย
อ้าวไฮเลิศนี่เป็นแบบนี้ติดซองแดง
เออ เออ
เยี่ยม
อ่ะ
อ่ะ
ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับเรื่องฮวงจุ้ยน่าสำคัญสำคัญนะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็ไปดู
อ่า อัปเดตให้ ช่วงเย็น อี พี สี่ ติดตามชมอ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วย
เออ
เด็กผู้ชายกวางเจาคนนั้นหายไปไหนแล้ว
กินกาแฟอยู่กินกาแฟอยู่
กินกาแฟแล้วกินกาแฟแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกมีอีกหลายตอนค่ะทุกคนติดตามนะคะ
อ่า อ่าอ่า นะติดตาม
สวัสดีค่ะ
เหมือนมาด้วยเลยนะ
เออเหมือนได้มาด้วยโหมีจองเลยได้ไหมคะ
เออ จองเลยไม่ได้
ทำไงทำไงไม่ได
ต้องไปต้องไปซื้อที่อาคารเรียน
้ อืมต้องมาเองค่ะตัว
อาจารย์เขาเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ตั้งใจไปเรียน
จ้ะจ้ะ
อืม
เรียนด้วยได้ความรู้ด้วยได้อุปกรณ์กลับไปได้ของแจกอีกอ๋อยันอโลกิเตสวน
ได้ของแจกด้วย เออ อะไร เออ
ยังไงต้องเอาไป
ออกออกเสียงไม่ค่อยถูก
อโลอโลอะไรนะคะ
อาวโล
อโลฮา
<laughs> ก็บอกแล้ว
อาวโลกิเตสวนโอเคทุกคน
ไทยไทยก็ไม่แข็งแรงอังกฤษก็ไม่ค่อยได้
เออเอาวโลแล้วพูดอะไรทางนี้ไม่ค่อยได้เลยแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ
เอาแล้วเจอกันสวัสดีครับสวัสดี